กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Ozoning Fresh นะคะ เมื่อกี้ชมไฮไลท์กันไปแล้วก็น่าจะเห็นหน้าค่าตากันแล้วล่ะ ว่าวันนี้แขกรับเชิญของเรามีใครกันบ้างนะคะ
ถูกต้องครับงั้นตอนนี้ขอต้อนรับนะครับนักแสดงจากกรุงศรี AF Comedy Award กันเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  วันนี้มาทั้งหมดกี่คนครับ1 2 3 4 5 6
มารายการนี้ต้องขึ้นเสียงสูงไว้นะครับขึ้นเสียงสูงไว้
ครับ
สูงสูงสูง
ไหนแสดงตัวหน่อยครับ
หัวตุ้ยครับตุ้ย
เอามีใครมาอีกครับมีใครมาอีกครับ
ใครครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะจอย AF8 ค่ะ
นี่
สูงสูงสูง
ใจเย็น
ใครด้วยนี่ใครด้วย
สูงสูง สวัสดีค่ะประชาค่ะ สวัสดีค่ะทัพปี้
ทำไมต้องสูงอ่ะ
ก็เขาพิธีกรเขาเริ่มสูงไว้
ใจแป๊บ1/9
สวัสดีครับเป็นเพื่อนไก่บอล
เพื่อน
ใครนะใครอีกที
น้ำแข็งครับน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับผมอ๊อฟครับ
ต้นครับ
เล่นใหญ่เล่นใหญ่
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมา 8 คนแต่ว่าสัปดาห์นี้มาทั้งหมด 9 คน
คือนี่คือเลือกมาแล้ว
ใช่
ที่นำมานี่เลือกมาแล้ว เฮ้ยทำไมคุณมีปัญหาอะไร
ไม่มี
นะคะก็พูดถึงคอนเสิร์ตในครั้งนี้กรุงศรี AF Comedy Award ซึ่งจะเป็นงานประกาศรางวัลที่เขาบอกว่าพิเศษแล้วก็ไม่เหมือนใครแต่ขอย้อนไปหน่อยถึงปีที่แล้ว ปีที่แล้วเราก็มี comedy กันแต่ชื่อว่ากรุงศรี AF Comedy Show Must Go On มีใครได้เล่นบ้าง
ปีที่แล้วนะครับผมครับ
จอย
จอยเฟรมต้น
บ้าเหรอ
นี่
ไม่มีเลย F8
ให้พี่ท่านเขาเล่าให้ฟังหน่อย
ผมเลยนะฮะซึ่งเขาเรียกอะไรประกาศสักดาความฮาไปเรียบร้อยโดยพี่สังโต๊ะกลมนะฮะซึ่งก็กำกับการแสดงด้วยความสนุกสนาน
ครับ
พอตอนที่ซ้อมนะฮะก็จะเป็นอะไรที่แบบอันนู้นนิดอันนี้หน่อยแต่พอมาจับประกอบกันปุ๊บฮาอุดแตก
เป็นคนสุภาพจริงๆด้วย
นะครับผมเป็นหนึ่งในซีนหนึ่งผมโกโบริ
โกโบริ
นะแต่เป็น double cast นะฮะมีพี่บอยคู่กับใครนะ
น้องกรีน
โบ ส่วนผมคู่กับน้องกรีน ก็จะมีแบบซีนต่างๆที่ฮากันนะฮะก็จะมีเยอะแยะมากมายมีน้องๆคนไหนได้เล่น
ได้เล่นกันหมดเลย
อะไรอันนี้
ใส่ชุดเซเลอร์มูนครับ
เซเลอร์มูนเป็นไง
ผมร้องโดเรมอน ใส่เลดี้กาก้าอะไรมีด้วย
นะ
เฮ้ยเราไปแจมเป็นวันลาติต้ากับวันทูทีโซ
อันนี้ประสานเสียงกัน
ประสานเสียงกันทำให้แบบว่าพิธีกรเขาแบบเคลิบเคลิ้มเอาเราเข้าไป เล่นด้วย
ใช่ซึ่งความฮาก็เกิดขึ้นเยอะแยะมากมายถือว่าเป็นการชิมลางไปก่อนปีแรก
ปีแรกนี่จะเป็นเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังของเวทีคอนเสิร์ตว่าถ้าความผิดพลาดเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเราจะแก้สถานการณ์กันยังไงซึ่งก็สนุกสนานมากในปีที่แล้วนะคะก็นี่เขาเป็นโกโบริคุณพัชชา
คุณพัชชาเล่นไหมครับ
ใช่ครับ
สอบ ลองเฉพาะเซี่ยงไฮ้
ใช่
เบา
เฉพาะเซี่ยงไฮ้
พูดถึงกระแสตอบรับของปีแล้วหน่อยแฟนคลับมาดูเยอะไหม
โอ้ยล้านกว่าคน อ๋อเยอะไป
มากันเยอะไหม
เต็มเลยเต็มหมูแน่น
เต็มแต่ว่า feedback ดีมากค่ะ แล้วก็พอเอามา rerun หรือว่า มีแบบในคลิปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีแต่คนชอบ ไม่ว่าจะเป็นโชว์ไหนก็ตามขนาดพวกเรากันเองเนี่ยเวลาซ้อมก็ยังไม่เห็นของเพื่อนใช่ไหมแต่พอ run through แล้วพอถึงวันจริงเนี่ยคือไม่มีใครหนีไปไหนเลยก็มานั่งอยู่หน้าจอมอนิเตอร์หมดเพราะว่าดูเรียกว่าดูความไม่มีอะไรเหลือจะเสียแล้วของเพื่อนๆนะแป๊บนี่ request เองกับการที่แต่งตัวเป็นเลดี้กาก้า
ใช่เขาหาเองไง
ผมทางนี้
ไม่นี่แบบพกมานะหยิบจากกระเป๋าเสื้อมาเป็นลิปสติกสีแดงทา
มาเลยจากบ้านเลย
พบแล้วไงพบแล้วไง
พบทาง
นะฮะจีวันนี้ใส่จีมาด้วย
ใช่มันใช่
จีด้วย จีมั่งแพมเพิร์สมั่ง
แต่พอมาถึงปีนี้เนี่ยเขาเปลี่ยนคอนเซ็ปต์เขาเปลี่ยนชื่อด้วย
เป็นอะไรนะ
กรุงศรี AF
comedy Award
ผมจะเล่นใหญ่ทำไมวะ
น้องเห็นความ contrast
ดูนะ
ดูนะ
กรุงศรี AF
เดียว
ไม่ได้นอนเหรอหรือยังไง
อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่โชว์ความฮานะซึ่งแบบมันปีนี้คือจะเน้นเป็นแบบการมอบรางวัลนะฮะซึ่งก็สิ่งอันนี้ก็ฮาขี้แตกจริงนะฮะอุ้ย
ฮาไปก่อน
ฮาอุจจาระนะฮะครับผมซึ่ง ความสนุกสนานมันต้องเพิ่มขึ้นแน่นอน
เพิ่มขึ้น
นะฮะแต่ที่สำคัญที่มีจุดหนึ่งที่ทำให้คนดูได้มีส่วนร่วมกับเรานะฮะก็คือเหล่าบรรดาแฟนคลับครับAF เป็นกำเนิดป้ายไฟนะถูกต้องไหมฮะ
ถูกต้อง
AF รุ่นหนึ่งเลยถูกไหม
ใช่
ใช่
ถามว่าใคร
แต่รุ่นสองนะคะขึ้นทวิ่งล่างด้วย
ถามว่าใครไม่ผ่านการมีป้ายไฟมาแล้วบ้าง ทุกคนไม่ซิงหมดต้องผ่านการมีป้ายไฟ
ต้องผ่านมา
ทุกคนเป็นของตัวเองหมด
เดี๋ยว พัชชารักพัชชารักแต๊บ
พัชชากระเด็นมาเนี่ย
นะฮะ อะไรนี้
แล้วจะเช็ดทำไมเนี่ย
คือทุกคนมีหมดเราก็เลยหยิบพอยต์ตรงนี้มาทำความสนุกกันเกิดขึ้นนะฮะซึ่งก็ให้แฟนคลับส่ง ป้ายไฟ
เขา
ไม่ได้ส่งเป็นแบบว่าป้ายตัวใหญ่ๆแล้วใส่ไปรษณีย์มานะ
ไม่ใช่นะ
เขาให้ส่งเป็นแบบการ present ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าเป็นคลิปก็ได้
แล้วอันไหนโดนใจพวกเราจะตัดสินกันออกมาแล้วก็ขึ้นไปรับรางวัลกันบนนั้นซึ่งจะมีเรื่องราวอีกแน่นอนฮากัน
คือไอเดียเก๋ไก๋ยังไงได้ขึ้นไปบนเวทีอันนี้ของแฟน คราวนี้ขอพูดถึงน้องๆกันบ้าง
น้องใหม่
น้องใหม่เนี่ยก็เคยร่วมงานกับพี่ๆตอน All Season กันมาแล้วแต่ว่าในครั้งนี้ถือว่าเป็นละครเวทีนะเป็นโชว์อีกแบบหนึ่งเป็นไงตื่นเต้นไหมที่จะได้เจอแต่ละคนที่ไม่ฮากันเลยอ่ะ
ก็ตื่นเต้นครับผม
ไม่ได้
แล้วรุ่น6แล้วนะ
แม่สวนไวเหลือเกิน
รุ่น8ด้วยมาพี่ตุ้ยมา
รุ่น8ไม่ได้แล้ว แล้วจะลบทำไมครับจะลบทำไมรุ่น8
เริ่มจากนี่ข้างๆคุณเลย
นี่เลยครับ
น้องจอย
ตื่นเต้นไหมล่ะคะ ก็ ไม่นะคะ
น้องก็ผ่านมาเยอะ
มีของ
นิ่งๆเชิดเชิด
ค่ะก็เฉยๆก็
รำคาญมากกว่าพี่
ใจจะบ้าอะไรเก็บไว้บ้าง
คือรู้คอนเซปต์ของงานนี้หรือเปล่าเป็นไงแบบรู้สึกว่าได้ร่วมงานกับไม่ว่าจะเป็นพี่ตุ้ยหรือว่ารุ่นพี่ตั้งแต่ AF 3 F4 F
ใช่รวมถึงผู้กำกับเนี่ยเขาก็เป็นผู้กำกับที่มีผลงานมาเยอะแยะมากมายในเรื่องของการกำกับ comedy
ตื่นเต้นมาก
ด้านงานนี่แหละ
ความจริง
เมื่อกี้บอกเฮ้ยเมื่อกี้บอกเฉย
เขาเป็นคนดีมีความซับซ้อนในบุคลิกสูงมาก
ตื่นเต้นมากที่ได้รู้ว่าจะมาร่วมงานกับพี่ๆแล้วเนี่ยพี่
นี่แหละความฮามันจะวกวนอย่างเงี้ยเห็นป่ะมันจะฮาตรงวกวนเห็นไหมงง
นี่ตอนนี้ยังไม่เข้าใจคอนเซ็ปต์ของเรา ว่าจะมายังไง
แต่นี่ฮากันโอ้ยจงครึ่มเลยเนี่ยจงครึ่ม
สงครึม
ๆตอนนี้ไม่รู้ว่าอะไรจริงไม่จริงเลย
คือสัมผัสไม่ได้
สัมผัสไม่ได้
ยังไงเนี่ย
เอาเป็นว่าน้องจอยทั้งตื่นเต้นและเฉยๆเอาเป็นว่าน้องจอยถามทางนี้บ้างน้องเฟรมพูดไหมพูดได้นะ
น้องเฟรมไป
ครับผมก็
อย่าแอปอย่าแอปอย่าแอป
จริงๆก็งงนะครับมาได้ไงครับปกติเป็นคนขรึมนะครับ ตรงไหนครับ
ขรึมขรึมมา
ก็
เสียงที่เสียงจะหล่อไปไหนอะ
ครับพี่
เฮ้ยเฟรมจะหล่อมากเลยเสียง
อย่าให้พูดนานๆครับผม
อะไรฮะ
พูดนานๆเดี๋ยวมันจะไปขอนแก่น
อะไร
ก็
รู้สึกไงรู้สึกไง
ตื่นเต้นมากๆครับผม
ช้าแต่ชัวร์
ที่จะทำให้ ทุกปกติทุกคนก็ไม่ค่อยได้เห็นมุมตลกของผมนะแม่
แค่นี้ก็ตลกนะ
อะไร
ถามว่ามีไหม
ไม่มีหรอกตลกก็อาจจะได้เห็นใน F Comedy Show
Comedy
Award
ครับ
ผม
ตลกกับเกียร์นี่มีเส้นบาง
แล้วผมอยู่เส้นไหน
ดูรักกันเนาะสองคนนี้ดูรักกัน
เอาต้นมั่งต้นมั่ง
ก็เฉยๆอะครับ
เฮ้ยอย่าลอกกันบ้านเพื่อนดิ
ไม่แต่ก็โอเคก็จะได้ทำอะไรแบบที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ยตลกตลก
เพราะปกติไม่ใช่คนตลก
ใช่ก็ไม่ใช่คนพูดมากอะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไอ้ที่พูดอย่างเงี้ยตลอดเลยที่พูดมาตรงข้ามตลอดเลย
แล้วคิดว่าจะมีโชว์อะไรพิเศษในงานนี้ไหม
ไม่มี
นี่เห็นป่ะเห็นป่ะ
เอาคลิปเอาไว้
คือลูกใหม่เห็นไหม
มาแรงมาก
อันนี้ฮา
นี่มันระดับ8
งั้นพี่ลาแล้วน้องค่ะ
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็น award นะฮะมันก็ต้องมีการมอบรางวัลกัน
การ forward
แต่ว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวไปติดตามช่วงหน้า
เฮ้ยช่วงนี้ดิ
ช่วงหน้า
เฮ้ยช่วงนี้
ช่วงหน้า
อ๋อโอเค
เอาละค่ะไม่ทะเลาะกันนะคะติดตามช่วงหน้าค่ะว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างในเวทีครั้งนี้
มันเป็นรางวัลเลยเนี่ย ก็พยายามจะพูดไง
ช่วงหน้าช่วงหน้า
ธนาคารกรุงศรีร่วมกับ True Fantasia ภูมิใจเสนอ งานประกาศรางวัลสุดฮากับรางวัลเสียงทรงพลังยอดเยี่ยม รางวัลสเต็ปเทพ รางวัลหุ่นทรงพลัง รางวัลขวัญใจแฟนคลับ และอีกสารพัดรางวัลสุดฮามากมาย ในงานกรุงศรี AF Comedy Award วันเสาร์ที่ 12 พฤษภาคมนี้ ณ thunder dome เมืองทองธานี สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรี เมืองไทยประกันชีวิต สปาชาสลิมมิ่งเซ็นเตอร์ ultra high speed อินเทอร์เน็ตจาก True Online
มิลเมดพาว
กลับมาคุยกันต่อใน Ozoning Fresh นะคะ เมื่อกี้ก็อุ้ยแค่ช่วงแรกดิฉันก็เหนื่อยหมดพลังงานนะคะ เหมือนทำงานมาติดกัน 3 วันนะคะ เพราะแต่ละคนเนี่ยแย่งกันพูดฮามากขนาดน้องจอยเนี่ยนะคะ เห็นเงียบๆอย่างนี้ก็ ร้ายเหมือนกันนะคะ ร้ายอยู่เหมือนกันเงียบเลย
มีความหมายแฝงอยู่ในการเว้นช่องว่างเมื่อกี้
พูดนิ่งๆทีไรสะดุ้งทุกที
นะคะ
อ่ะกลับมาที่นี่เหมือนเดิม AF กรุงศรี AF Comedy Award
เมื่อกี้เราคุยกับน้องไปแล้วว่าน้องรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ร่วมงานกับพี่
ครับ
คราวนี้ถามพี่บ้างเพราะพี่เนี่ยก็จะต้องคุ้นหน้าคุ้นตากับเพื่อนๆ AF แน่นอนอยู่แล้ว
โอ้ยเจอ
คุณจำชื่อไม่เคยได้
แล้วแหละ
มีกันเป็นร้อย
อยากรู้ว่าถ้าได้มาทำงานร่วมกับเพื่อนๆที่แต่ละคนก็ตลกอะสนุกสนานกันมากอะรู้สึกยังไง แล้วแต่ละคนแบบเตรียมรับมุกกันยังไง มีคนไหนที่เรารู้สึกว่า กลัวมุกมันเหลือเกินไหม
ทับบี้ล่ะทับบี้ล่ะทับบี้ดูขำสุดแล้ว ดูกลัวสุดแล้วเอา
เขาเรียกลั่นแล้วเขาเรียกลั่น
เฮ้ยยังไง
อะไรเลย
ทับบี้ว่าไง
แต่พี่ ดีค่ะ
ตามนั้น
อะไรนะอีก
สบายดี ไม่ถ้าจะบอกว่า
รู้สึกว่าใครเนี่ยตลกที่สุด น่ากลัวที่สุดเลยเนี่ยจะไปเจอมุกคนเนี้ย
อุ้ยทุกคนเลยค่ะ
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยน่ากลัวหมดเลยอะ
แถวพาวอ่ะ
แหมไม่ต้องมาทำหน้าอย่างนี้เลยนะ ทำหน้าปิ๊งๆเขาจะบอกว่าของแท็บมีแขกรับเชิญด้วย
แหลกครับเชิญ
ไม่ได้มีแค่พวกเราใช่
มีแขกรับเชิญ
ใช่ค่ะ
ใครเพ่
ไม่บอก
อ้าว
แต่ว่า
แล้วลั่นมาขนาดนี้
เดี๋ยวไว้ไปดูที่นู่น จะบอกว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ได้จูบแรกของแท็บด้วยนะ
โอ้ยน่าสนใจ
เฮ้ย
เอ้ยน่าสนใจ
เราต้องไปดูกัน
โอ้
พูดเป็นเล่น
โชว์พิเศษเขาประกาศรางวัลมีจงมีจูบอะไรกันเนี่ย
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
โอ้ my gosh
ไม่น่าเชื่อ
โอ้ my god crazy
ขอเล่นแทนได้ปะ
very insane
ไม่น่าเชื่อ อะไรอย่างน้องๆอ่ะน้องๆอ่ะกลัวใครบ้าง
น้องๆกลัวใครบ้างไหม
รุ่นพี่อย่างเงี้ย
ไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
นี่
กลัวทำไม
ถามพี่ไหมพี่คนเนี้ยเขาเงียบเหลือเกินมีใครที่แบบว่าพี่ว่าเจอมุกไอ้นี้แหละเราต้องแบบตั้งรับ
ต้องหลบให้เขา
พี่คนไหนผมสั้นหรือผมยาว ผมใช่ไหม
พี่
กลัวคนไหนก็
ศัตรูเราใหญ่มาก
จริง ๆ แล้วผมเป็นคนที่ตามมุกคนอื่นไม่ค่อยทันเท่าไหร่ แต่ก็ถามว่ากลัวไหมผมไม่กลัวหรอกครับ
นี่
จริง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ยินเสียงน้ำแข็งแล้ววันเนี้ย
น้ำแข็งอ่ะ
present ก่อนเมื่อปีแล้วเขาประกาศสักดาไปแล้วกับเพื่อนเขาใครนะใครนะ
กับเบนครับ
กับเบน
ใช่
ใส่ชุดเซเลอร์มูน
ที่เล่นกีตาร์
ที่คุณดีดกีตาร์
จูบกันตอนหลัง
ปี
กี่ครั้งได้กันกี่ครั้งได้กันกี่ครั้ง
หลังคอนเสิร์ตวัน18
หัวนี่ยุ่งแบบนี้เลย
เดี๋ยวได้
ได้เจอกันได้เจอ
กันได้คุยกัน
คนนี้ได้อีก18
คือรับประกันความฮาอย่างน้ำแข็งนี่ก็ฮาอยู่แล้วอย่างปีแล้วนะครับ
เยอะแยะเยอะแยะ
แต่ว่าน้องๆ AF7 นี่คือถ้าอย่างปีที่แล้วนี่เป็นคลื่นลูกใหม่จริงนะ เราก็ไม่เคยเห็นน้องเขาว่าแบบว่าจะแสดงหรือว่าอะไรได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูชนกับ AF8 ปีนี้ดิ
นี่ นะฮะ พูดชื่อหน่อยดีกว่ามีใครบ้างนะฮะ
F7 มีน้ำแข็งบอสเบนปอ กรีนเจ็ด
นี่
กรีนด้วยเหรอโอ้ยกรีนไม่ได้ตลก
ฉันต้องขอพูดชื่อสุดท้ายกรีนเจ็ด
กรีนไม่ได้ตลกอ่ะกรีน
ไม่ตลกหรอก
น้ำเสียงดูเหยียดเหยียด
เป็นขยะเปลี่ยน
เอาแนวไม่สะอาด
ไม่เน้นตลกเน้นสกปรกไว้ก่อน
เออนะ
แต่จะบอกว่าไม่ใช่มีแค่ 27 คนนี้เท่านั้น
ค่ะ
มีแขกรับเชิญสุดพิเศษตั้งแต่ปีที่แล้วไม่ว่าจะเป็นพี่เหมียว
นี่พี่เหมียวรัตน์
พี่เอก
ค่ะ
มาเหมือนเดิม
พี่เอกสรพงษ์
ไม่ใช่ นี่ก็ตลกไปไหนเนี่ย
คืองานนี้เป็นงานประกาศรางวัลเพราะฉะนั้นก็ต้องมีพิธีกรในงาน
เออ
ก็มีพี่เอกไม่ใช่แล้วก็พี่เหมียวประวรรัตน์
เออ
พี่เหมียวเลยนะ
ประวรรัตน์
ไม่ถือว่าเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นศิลปินเป็นตลกรุ่นใหญ่
ใช่
แล้วพวกเราเนี่ยถือว่ายังไม่ตลกเท่าเขาอ่ะแล้วมาเจอเขาเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกยังไง
ปีที่แล้วนี่คือขนาดซ้อมแล้วนะคะพอไปเล่นจริง <laughs> ควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
คือจะไม่ค่อยเหมือนกันสักรอบ
ใช่ใช่เราจะแบบว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นไปทุกรอบแล้วสนุกมากค่ะ แล้วก็พี่เขาคุมงานอยู่จริง เพราะว่าพวกเราก็แบบคนละนิดคนละหน่อยมาประกอบกันแต่ว่าพี่เขาต้องอยู่ตลอดโชว์เลย
ใช่
ก็แบบว่าโปรจริง
ใช่
การเล่นตลกมันต้องลื่นนะ
ลื่น
ต้องไหล
ลื่นลื่นปื๊ดปื๊ด
เนี่ยแป๊บลื่นใหญ่ละ
แป๊ดแป๊ดแป๊ด
อะไร
ไปเลื่อนไปไหน
ทานโทษนี่ลื่นมุกหรือลื่นอะไร
ไม่รู้
อ่ะกลับมาอยู่ที่งานเขาบอกว่ามีหลายรางวัล ทั้งหมด 27 คนเนี่ยคือผู้เข้าชิงรางวัลทั้งหมด
ครับ
รางวัลเนี่ยมีอะไรบ้าง มันต้องแตกต่างจากที่อื่นแน่นอน
โอ้แตกต่าง
มีดาราดำยอดเยี่ยม
ดาราครับมีอะไรบ้างใครรู้บ้างรางวัล
มีพลังเสียงยอดเยี่ยม
เฮ้ยพลังเสียงยอดเยี่ยมนี่เหมาะกับเราอยู่แล้ว
สเต็ปเทพ
เต้น เกี่ยวกับเรื่องเต้น
นะคะ มีรางวัล lip sync ยอดเยี่ยมมีไหม
ไม่มีนะ
ไม่มีเหรอ ไม่มีเหรอ
ก็มีรางวัลที่แตกต่างจากเวทีอื่น เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีรางวัลแบบฮาๆแน่นอนอยู่แล้วที่จะได้
จริงป่ะ
อ้าวให้ได้เห็นหน้าค่าตาไงว่าใครแบบจะได้เข้าชิงรางวัลประเภทที่เราเคยพูดถึง คือเรื่องของรางวัลเนี่ยที่เราเคยคุยกันเล่นๆเนี่ยเราเคยคุยกันตั้งแต่
เราเคยมอบ
เราเคยมอบให้หลาย ๆ คนแล้ว
เหมือนคิดขึ้นมาเอง
คิดกันมาเองว่า
คิดกันมาหลาย
ไม่ว่าจะเป็นรางวัลยานพาหนะยอดเยี่ยม
อันนี้ส่วนตัวนะ
ซึ่งปีนี้จะมีผู้เข้าชิงใหม่หลายท่าน
หลายท่าน
ผู้ดูแลศิลปินยอดเยี่ยม
สิ่งที่เราพูดเล่นๆกันอาจจะขึ้นไปอยู่บนเวที
ถูก
เราบรรดาผู้ชมอาจจะได้รับรู้ว่าจิตใต้สำนึกของพวกเราเองนั้น
คิดอะไรกันอยู่
เคยคิดอะไรกันไว้บ้าง
ใครเกลียดใคร ใครชอบใครได้รู้
ศิลปินไม่ว่าจะเป็นศิลปินหน้าใหม่ยอดเยี่ยม
ศิลปินหน้าใหม่ก็
ศิลปินหน้าใหม่เนี่ยกิจเขาพูดไว้เนี่ยสไลด์แล้วตาใหม่คิ้วใหม่จมูก
อันนี้แรงว่ะอันนี้แรง
ยานพาหนะยอดเยี่ยมใครจะได้ไปอย่างนี้เราติดตามกัน คราวนี้เราให้ทั้งหมดเนี่ย9ท่าน คิดกันเลยดีกว่าว่า มีรางวัลอะไรในใจที่เราอยากจะมอบให้กับเพื่อน AF เราบ้าง รางวัลอะไรก็ได้ ให้ใครก็ได้ในเพื่อน AF ของเรา
ผมก่อนเลยเสียดาย
ยังผมให้คุณเก็บไว้
เก็บไว้คิดเบรกนี้คิดไว้ก่อน
เฮ้ยอะไรแล้วอ่ะทำไมต้องเบรกอื่นตลอดเลยอ่ะ
เขาไม่ติดตามไง
โอ้โห
เขาไม่ติดตามไง
แล้วช่วงหน้าเราจะมาคุยกันว่าแต่ละคนมีรางวัลอะไรในใจที่จะ
เฮ้ยเบรกนี้เลยดีกว่า
ช่วงหน้าค่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับกลับมาอยู่กันต่อกับรายการ Ozoning Fresh ในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ
โอ้โหเร็วจัง
กับเหล่าศิลปินผู้เข้าชิงในรายการกรุงศรี AF Comedy Award เนี่ยทั้ง 9 คนนี้อยากให้เรานิดนึงว่า วิธีการประกาศผลรางวัลเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง แตกต่างจากวิธีการประกาศผลรางวัลเวทีอื่นยังไง
อันนี้เนรมิตเหมือนการประกาศผลรางวัลจริง ๆ เลยนะครับ แต่ว่ามันจะมีรางวัลแปลกๆ แล้วก็มีแบบใครที่แบบเดินออกมารับรางวัลแปลกๆ หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการแย่งกันอะไรอย่างเงี้ย
มันรางวัลพิธีกรอาจจะได้รางวัลไปเองอะไร
ไม่ธรรมดาแน่นอนครับผมรวมไปถึงโชว์ด้วยที่จะมีขั้นพวกเราก็จะเล่นคอนเสิร์ตแล้วก็ร้องเพลงด้วย
มีด้วยมีการร้องด้วย
ใช่
ซับเหงื่อเลย
ผมมีแต่ข้อมูลจริงผมไม่รู้ว่าตลกครับนี่นั่งจำข้อมูลอยู่คนเดียวเลยครับ
ไม่เล่นมุกเลย
ไม่เล่นมุกเลย
ดีมากดีมาก
เอาล่ะเมื่อกี้ช่วงที่แล้วที่ฉันขำที่ฉันขำไม่อะไรที่ฉันขำคุณแป๊บเขาเป็นคนที่สร้อยทุกคำเลยโอ้โหเลยโอ้โอ้แย่งกันเพราะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เขาเรียกเน้น message
มี react มี react
react
แล้วเหมือนแบบเหมือนคนมีปัญหาได้
ตั้งใจฟังอ่ะตั้งใจฟัง
ย้ำคิดเล็กๆนะ
น่ารักน่ารัก
คราวนี้มีโชว์อะไรพิเศษมาแท็บของแท็บอะ
มีครับแต่ว่ายังบอกไม่ได้แต่เป็นเกี่ยวกับเรื่องการร้องเพลง เพราะว่าเนี้ยผมคุยกับคุณกรีน F7 แล้วนะครับจะมีการคิดโชว์ร้องเพลงอะไรกันด้วยแต่ว่าเป็นโชว์พิเศษมากนะครับผมก็อยากให้ติดตามแต่เรื่องการร้องเพลง
ได้สำเนียงเด็กแถวไหนมา
ใช่ไอ้โต๊ด
เอานะเมื่อกี้ช่วงที่แล้วที่เราบอกไว้ว่าเราอยากให้แต่ละคนเนี่ยคิดรางวัลอะไรก็ได้ที่อยากจะมอบให้กับเพื่อน AF ด้วยกันคราวนี้ผมว่าเริ่มที่ใครก่อนดีเริ่มที่น้องเฟรมก่อนละกัน
น้องเฟรมดีกว่า
รางวัลอะไรดีครับรางวัลเรื่องคิดออกแล้วครับ
อ้าวคิดออกแล้วคิดออกแล้ว
ไปน้อง
ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
รางวัลอมตะ
เฮ้ยทำไม
อะไร
ไม่รู้ครับ
อ้าวมันลั่นอะไรออกมาวะเนี่ย
รางวัลอมตะ
เด็กๆเนี่ยสอบแต่เติมคำในช่องว่างไม่เคยสอบวิชาแบบว่าจงอธิบายขอสังเขป
ไม่เคยเจอตอนนั้น
ไม่มี
นึกถึงใครนึกถึงใครเอาไอ้
ใครจะเข้าชิงบ้างคิด
เอาตรงนี้ได้ไหม
อะไรก็ได้
ได้เลยพี่ก็ได้นี่ไง
ขอโทษเขาไม่เรียกรางวัลอมตะเขาเรียกโบราณ
คือเราเชื่อกั้นไว้แล้วบอกห้ามจับโอเคแหละได้
หลอดไม่เอามา
ข้ามไปแต่หาคิดไม่ทัน
เอ้าเฮ้ยเหมือนเล่นเกมโชว์นะเดี๋ยวดิฉันชอบตรงความแน่นอนบอกว่าอย่ามาเพิ่งมาถามไม่เอา
รวมกันแล้วคิดออกมาทีเดียวได้ไหมถ้าแยกแล้ว
ชัดเจนนะ
ชอบ
เอารางวัลอะไรดีคานทอง award ไหม
ได้
เพราะว่าก็มี AF อยู่หลายคนที่
หลายคน
ไม่ได้เอารถออกจากอู่กันนานแล้ว
ผมเอาประชาเขาชิง
ซึ่งเดี๋ยวเราจะแจกคู่กันกับหัวกระไดไม่แห้ง award นะให้รู้กันไปว่าความแตกต่างระหว่างชนชั้นใน AF เนี่ยมันมากขนาดไหน
พี่ออฟแบบนี้
เดี๋ยวให้ใครเขายังไม่บอกเลย
ต้นว่าจะให้ใคร
ให้ใครเป็นผู้เข้าแข่งขัน
แล้วคือสบตากันขนาดนี้
เราให้ท่านผู้ชมด้วยกันช่วยกันแบบ
คุณมีนอมินี
อะไรอย่างงี้ไหม
แบบผู้เข้าชิง
ใช่นอมินีอะไรอย่างงี้
มีใครบ้าง
ยังละกัน
ที่อยู่ในใจไม่พูดมาเลย
พูดมาเลย
นี่ยุแยงตะแคงรั่วเนี่ย
บาง
ไหนๆพูดมาขนาดนี้แล้วอะ
จริงๆเราสองคนก็อยู่ใน category นะนี้ได้นะพี่
เขาเรียกว่าเป็นรางวัล
นี่ถือว่ายัง save ตัวเอง
รางวัลส่งเสริมวัฒนธรรมไทยรักนวลสงวนตัว
สงวนนานเลยนะ
ไม่ได้เอารถออกจากอู่นานนะ
พี่ก็อยากจะซ่อมบำรุงบ้างอะไรบ้าง
อะไรไม่มีนะ
นะควรตกรุ่น
อะไรหายาก
ด้านหลังต่อพี่
สาระสาระ
สาระอีกแล้วผม รางวัล
ทำไมต้องเหงื่อแตก
รางวัลอะไรดีอ่ะ เอาเป็นยานพาหนะยอดเยี่ยมแล้วกัน
มอไซค์บ้างอ่ะ
อย่างบางคนใช้จักรยานยนต์อย่างบางคนใช้
จักรยานก็มี
รถที่แบบแต่งเท่มากบางคนก็แบบสูงสูงไม่รู้จะทำสูงไปไหน
มีขนตาด้วยขนตาเห็น
ไปรอด
รู้แล้วอันนี้ใครรู้
ติดคนรถติดคนตา
ก็จะมีชิงรางวัลหลายคน
คิดว่ารางวัลที่เหมาะใครครับ
ผมว่ารางวัลที่กินกันแทบจะไม่
ยากนะยาก
บี้กันมาเลยบี้กันมาเลย
สุดๆเลย
โอ้ตายแล้ว
บี้อะไรบี้อะไรบี้บี้บี้กันมาเลย บี้เหรอ
ไม่รู้อันนี้ผมให้
ทำไมถูแล้วมันดังแป๊ดๆด้วย
ครับ
ไม่แต่ว่ามีคนหนึ่งที่ชนะเลิศนะ
ใครฮะ
ท่านพูดถึงเรื่องยานพาหนะยอดเยี่ยม
ใคร
รถเข็นหมาลูกโป่ง อันนี้ถือว่า
ลองยกให้เขายกให้เขา
ผมไม่ได้พูดนะ
อันนี้ยกให้เขา
ผมไม่เกี่ยวผมไม่ได้พูด
ไข่ด้วยอะไรกับรุ่นน้องไม่รู้
เดี๋ยวค่อยว่าหลังใหม่
ถัดมาน้ำแข็ง
ครับเมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเรื่องยานพาหนะไปแล้ว
ครับ
เอาเป็นตัวคนแล้วกันรางวัลเด็กแว้นยอดเยี่ยมครับ
นี่ก็มีแถวนี้มีอยู่
เด็กแว้น
แล้วก็มีพี่ตุ้ยพี่ตีพี่มิวพี่กีผมพี่บอยนั่นแหละแว้นกันเข้าไปพี่พวกนี้
ได้อยู่
สกอยไหม
แต่ว่าไง
ก็เป็นเรื่องของ
ให้ไปนอนก่อน
เดี๋ยวไง
เสียงมากเลย
ศิลปินชอบลืมเนื้อยอดเยี่ยมนะ
ดี
นะเขาบอกว่า AF หลายคนเนี่ยเวลาเราไปร้องเพลงอะไรบางหลายคนลืมเนื้อแล้วทีการลืมเนื้อคนน่าเกลียดด้วยบางทีอะไรเงี้ยอาจจะมีด้วยตรงนี้
บางคนมัวแต่ ad-lib
อย่างเพื่อนผมไอ้เหยินในวัดไฉเนี่ยต้องเข้าแน่นอนเพราะว่าทุกวันที่เพลงที่ไม่แต่งยังลืมเนื้อเลย
เขียนเองแท้
ไม่ต้องนอมินีนะเราคนนี้ให้เลย
ให้วาดไป
ให้ไป
แต่พี่
นี่ติดเหรียญนิดนึงรางวัลไข่
เฮ้ย
เอ้ย ยังไม่ได้พูดเลย
ไข่
ไข่ขาวยอดเยี่ยม
เฮ้ย
ยอดเยี่ยม
แปลว่าไม่ตากแดดเลยดิไม่ตากแดด
ผมว่าผมขาวนะ
แปลว่าไข่นี่ไม่ได้ตากแดดอะไรเลย
ใครเข้าชิงดีกว่าพี่อยากรู้
อยากรู้แล้ว
เดี๋ยวขยายความ
ขยายความว่าอะไรคือไข่ขาว
นี่คิดอยู่ในใจพี่ก้อง
พี่ก้องพี่ก้องเข้าชิง
อ๋อพี่ประชารู้
หมายถึงกินแต่ไข่ขาว
เป็นมังสวิรัติ
ประเด็น
โอ้
ไม่ได้แล้ว
โอ้
เปล่าพี่
ไปกินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันแล้วพี่ก้อแกไม่แบบคือมันดึกแล้วพี่ก้อแกก็ไปกินไข่แดง ก็สั่งเอาไข่ขาวเปล่าๆอ่ะลวกมาให้หน่อยแต่ไม่เอาไข่แดงเอาไข่แดงออก
เป็นอย่างงี้เป็นอย่างงี้
หรือว่ามีอีกเหตุการณ์หนึ่งในการไปทัวร์แล้วก็ทานสั่งไข่ต้มมา7 ฟองแล้วกินแต่ไข่ขาวแล้วเหลือไข่แดงทิ้งเอาไว้
โลขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วคนที่ต้มไข่เดินมาตบหัว ซุดลงไปไก่เตี้ยไปเลย
รางวัลกินสุกี้
มันก็เลยลามมารางวัลของผมรางวัลโหลดยอดเยี่ยมอันนี้เขาชิงเบียดกันแบบสูสี
มีใครบ้างครับมีใครบ้างครับมีใครบ้างครับ
มีตีกับก้อเนี่ย
โอ้โหกินกันไม่ลง
บีบกันมาเลยน้องๆผม
คนเสมอ
แบบโหลดกันมาเลยลามมาถึงรางวัลนี้เพราะว่าโดนคนขายไข่ตกกระบาลแล้วเนี่ย
ใช่เนี่ยเขา
ไปกินด้วยกัน
ทิ้งท้ายพระจ่าเอ้ยยังไม่หมด
ประจาก่อน
รางวัลล้ำหน้าดีเด่น
อะไรอะ
ยังไงอะ
ฟังจากผู้เข้าชิงอะ
ครับ
ว่านไฉ
โอ้โห
รู้ละแอนลาซิสตา
โอ้โหใช่เลยใช่เลย
มีใครอีกบรูน่า
คนหรือหมาเนี่ย
เนี่ยเรียกว่าสูสีกันเหมือนกันแล้วเอาจับมายืนหน้ากระดานแล้วตัดสินด้วยรูปภาพ
จอยนี่ก็ได้
จอยก็ได้เหรอ
ค่อยๆดักมาแล้วแต่มัน
ให้เบาแอร์หน่อยหนาวฟันออกปาก
เบาแอร์
โอ้ยเหงือกแห้งเลยทีเดียว
นี่เราเล่นทางกายภาพเขามากไปเลย
คราวที่แล้วเขาโดนไปแล้วสัปดาห์แล้วแอนเนี่ย
รางวัลเดียวกันอย่างเงี้ย
น้องจอยละน้องจอยละ
คิดออกยัง
เป็นหลายรางวัลแบบในรางวัลเดียวอะค่ะเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์สวย
แล้วมันชี้เข้าตัวเองด้วย
สะบึมอารมณ์แล้วก็perfect อะค่ะ
ดีดีดีเพราะเรามีเนียบเยอะนะ AF เราเนียบเยอะ
คิดว่าเป็นใคร
เต๋าไงเต๋าไง
ไม่น้องไม่พูดน้องทำยังไงน้อง body language อย่างนี้แล้วน้อง
เอาเป็นว่ารู้กัน
ขอบคุณค่ะ
คือตอนนี้หนูคิดคำพูดเอาไว้แล้วตอนที่จะขึ้นรับรางวัล
อ๋อ
โอ้โห
เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
พี่ว่าดีเป็นการทำการบ้านนะคะดีมาก
โอเคถ้างั้นเดี๋ยวพี่จะลาตำแหน่งนะคะ
เคยได้อยู่แล้ว
จักรวาลเหรอ
ต้องมีการส่งมอบตำแหน่งกันเลยเหรอเวทีนี้
เอาล่ะนะคะก็เรียกน้ำย่อยกันด้วยรางวัลของแต่ละคนที่พูดขึ้นมา
ผมก็คิดภาพตอนขึ้นไปแบบกล่าวคำขอบคุณเนี่ยมันต้องไม่ธรรมดานะคนที่ได้รางวัลอ่ะ
ถ้าเป็นพี่กี่พี่กี่จะขอบคุณอะไร
ก็ขอบคุณ
ท้องฟ้า
ขอบคุณอะไรขอบคุณสายน้ำ
ให้เขาฝากกันหน่อยดีนะว่าAF Comedy Award เนี่ยจะมีวันที่เท่าไหร่ที่ไหนยังไงบัตรยังไงซื้อได้ที่ไหน
วันที่ 12 นะครับวันเสาร์ที่ 12 พฤษภาคมครับผม
ปีนี้
ปีนี้ครับที่ thunder dome นะครับเมืองทองธานีครับซื้อบัตรก็มีราคา 3,000 2,500
2,000
2,000 1,500 1,000 นะครับเข้าไปดูรายละเอียดนะครับที่ www v
บอกแล้วไม่เห็น
พี่อย่าบังผมดิ
ไม่เห็น
www.v-booking.com นะครับหรือว่าโทรที่ 029009999 กด 4 ครับ
พอหลังออฟพูดเสร็จจะมีตัวหนังสือวิ่งอยู่ข้างล่างครับผมขอบคุณครับ
นะคะก็มีแค่รอบเดียวเท่านั้นวันที่ 12 พฤษภาคมใครที่ยังไม่มีบัตรก็ต้องรีบไปจับจองกัน เพราะว่ารับรองว่าสนุกสนานเฮฮาแน่นอนสำหรับใครที่ติดใจมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็อยากเห็นด้านฮาๆของพวกเราเหล่า
ด้านมืดเถอะ
ด้าน
รับรอง
ไงนะคะ ก็อย่าพลาดนะคะ 12 พฤษภาคม
คราวนี้ฮาแน่นอนกรุงศรี AF Comedy Award อ่ะสุดท้ายแล้ว
ครับ
อยากให้คุณตุ้ยและกันเป็นตัวแทนหน่อย
ฮะ
เชิญชวนแฟนคลับ แฟนรายการ Ozoning Fresh แล้วก็ทุกๆคนที่ชื่นชมพวกเราเนี่ยไปร่วมงานนี้หน่อย ไปร่วมงานประกาศรางวัลครั้งนี้หน่อย
ก็กับ AF ทุกๆ ปีทุกๆ ครั้งเราก็จะมีงานดีๆ จัดขึ้นมา อย่างก่อนหน้านี้ก็เป็น All Season นะฮะซึ่งก็รับประกันความสนุกความสนานตลอดเวลาแล้วเพราะว่าเราจะตอบแทนแฟนคลับเสมอนะครับอันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งกับ Comedy Award ครั้งนี้นะฮะก็มากันเยอะๆครับมาลุ้นกันว่าจะมีรางวัลอะไรบ้างมาร่วมลุ้นกับพวกเรานะฮะเพราะว่าน้องใหม่มาด้วย AF8
ถูก
จะได้เห็นน้องน้อง AF8 ปล่อยของกันรอบนี้แหละ
ตลก
นะครับผมฮาแน่นอนครับไปกันได้เยอะๆครับวันที่ 12 พฤษภาครับ
อีกอย่างพี่สัง
พี่สังเลยนะ
พี่สัง 18 มงกุฎ
ไม่มงกุฎเหลือน้อยอยาก
โอ้โห
ตัวอย่างอยากบอกว่าชายโลเป็นคนตลกธรรมดา
นี่เขาเป็นตลกเป็นตลกค้นคว้าข้อมูล Google ดูนะ
เป็นตลกสาระ
เอาละค่ะวันนี้ก็สนุกสนานมากก็ต้องขอบคุณทุกคนมาก
ขอบคุณครับ
เสียงหัวเราะให้กับ Ozoning Fresh ของเรานะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมมากที่ติดตามกันมาตลอดทั้งรายการ อยากจะพูดคุยติชมกับรายการของเราค่ะ เข้าไปที่ www.facebook.com/ozoningfresh ค่ะ
สำหรับวันนี้พวกเราทุกคนต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เรากำลังจะไปเกาหลีนะคะ ไปแข่งรายการ Let's Go Dream Team นะคะ
ครับ เอาเป็นว่าแฟนๆ นะครับ แฟนคลับของกรีน แฟนคลับของผมนะทิวนะครับ รวมถึงแฟนๆ ของไอดอลเกาหลีทุกๆ คนนะครับ ผมก็ฝากติดตาม Let's Go Dream Team ซีซั่น2นี้ด้วย แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราตัวแทนจากประเทศไทย 2 คนด้วยละกันครับ
วันนี้นะคะเราก็มาวิ่งการกุศล
ครั้งนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆ เพื่อที่จะให้คนหันมาออกกำลังกายมากขึ้นนะครับ
วันนี้เรามาทำอะไรเฟรม
เล่นมินิคอนครับผมมินิคอนเสิร์ตชื่อว่า
ชื่อว่าเจมส์เฟรมครับสองเกรียนนักเรียนมปลายนะฮะ
ว้าจ้าจ้า